สรุปแล้วอันอยู่ในรูปนี่คือคันนี้เนาะ แม่นบ่
แต่ว่าสามล้อคันนี้แต่ว่ารถบ่แม่น
ในลูกขั้นอีกขั้นหนึ่ง
บ่
รถคันนั้น
อืม
อีกคันนั้นเอาแล้วคันนั้น
คันนี้มันขี่ว่าได้แต่ขี่ได้
อืม
อ๋อ
ขี่ให้เบิ่งโลด ผู้ใดมาขี่เบิ่ง
<laughs> ไม่เสียดายแล้วแต่ว่าอยู่บนตาขับ
ขี่เลย
เนาะอยาก
ใส่ทาน
เนาะ
งั้น
ซิ่งๆ
นั่นแหละ
หารถคันมาให้มันที่มาใส่
เลย โอ้
ขี่เบิ่งเลย
<laughs> หารถมาล่องเลยหมดละ
หารถมาลองเฮ็ดจั่งใด
ขาดอย่างนี้งั้นแต่เอาคันนี้ไปสวม
ฮะเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
แต่เป็นทางสวมก็ไปสวมเลยสิใส่ให้เบิ่งขี่เบิ่งแต่ขี่คันนี้ก็ลากตัวนี้แหละแต่ว่ามัน
อ๋อ อืม
อืม
บ่ทันมีมอไซค์ใส่ทานแต่กี้
ค่ะ
วันนี้เขาก็มาเห็น
อืม
ข่อยเรียนมาแป๊บเดียวข่อยเฮ็ดเลย
อืม
บ่ได้ยากเลยเฮ็ดข้าวเดียว
อ่าผมต้ม
แม่นเจ้าสิบ่เอาตัวนี้ก็เฮ็ดใส่ตัวนี้ก็ได้คือกัน นี่ใส่ตัวนี้ นี่ที่หุงต้มตัวนี้ก็ได้อีกเห็นบ่เสียบว่อนบ่เสียบกันนี่
อืม
ใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้คือกัน
อ๋อ
นี่ผมเฮ็ดเสริมส่วนตอนต้นง่ายๆทีละขั้นตอนแต่กี้เฮ็ดขั้นเดียวหมด
ครับ อืมอันนี้ถังนี่มันมีอะไรถัง
อันนี้ก็หม้อกรองคือกันหม้อกรองเบ็ดระบบเดียวกันกับตัวนั้น
อ๋อโอ้ก็ใส่จากถังไอ้สีเขานี่
ถังสีตะกี้ให้ถังนิดหน่อยก็เอาเปาะซ้ำนี่ก็
ถังสี อืม
ถังสีใหญ่มันคือเป็นสองชั้นมันไม่เสียบคนนี้
อ๋อถอดได้เดี๋ยวตัน
บ่ต้อง ทุบคนนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
ทุบคนนี้แก๊สออก แค่คือแค่นี้แหละ
อืม แล้วแก๊สก็มานี่
นี่มันสิแก๊สมันนี่มันสิร้อยคนนี้บ่อันนี้คือแก๊สไอ้เข้ากองสองสั้นมันแก๊สมันสิสะอาด
อืม
นี่ผ่านตัวนี้เข้าท่อทีบีจี
ครับ
ไอ้จีวอนโวตัวนี้ เริ่มสตาร์ท ว่าใช้งานถ้าปิดบ่ต้องใส่พอแก๊สมาแล้ว
อืม
อันนี้มันสิผ่านนี่ตัวกรองอากาศ
อืม
45% แล้วก็แก๊สก็10ที่เอาใส่มันเข้าทุกคนนี้เลย
อืม อ๋อ
ทุกคนนี้เลย
ปิด ซุปอันนี้เลย
ทุกคนนี้ทุกคนนี้ก็ได้เรียกเจ้าสิได้คือเขาก็ไอดีมันเถอะ ทุกอย่างไม่ต้องดัดแปลง
อืม
มันมีการสตาร์ท แต่ว่าจะออกคำแรกก็เอาน้ำมันซอยก่อน
อืม
เดี๋ยวเพราะมันแลนไปเพราะแก๊สมาเต็มที่ปิดน้ำมันเลย แต่ถ้าแก๊สน้อยต้องเอา ครึ่ง
อืม
อันนี้ 10% แก๊ส 80% หรือ 90% ต้องเลี่ยงกันถ้าแก๊สมันน้อยนะ
อืม อ๋อ
ถ้าแก๊ส
ตัวนี้ตาบ่ได้ตัวใส่เนาะ
เฮ็ดไว้สาธิตซื้อเพราะคันนี้มันแลนบ่ได้
อ๋ออีว่าจากที่ซื่อๆ <laughs> แล้วบ่ได้
เพราะมันตายแล้วตายน้ำเจ้าของเจ้าของมันตายแล้วก็
อ่า
บ่ได้ขี่มันก็ได้ตายน้ำ
อ๋อ
บ่ได้ไปซ่อมเดี๋ยวตอนแรกเอาคันนั้นลูกชายขอไปขี่ก็ให้เขาไป
อืม
ซึ่งบ่ได้ไปใส่ผู้ใดก็เขาเฮ็ดเป็นแล้วนะ
อืม
ไม่เฮ็ดมันก็เฮ็ดมันก็ใช้ได้ผลด้วยนะ
อืม เนาะก็คือตัวนี้มาเข้าแค่นี้เลยแม่นบ่
ไม่บ่ยากครับไม่ยากเขาค่อยดีก็ง่ายๆ แล้วจะดัดแปลงยังก็ใส่เข้าให้มันเข้าไปเลย
อืม
เข้าท่อไอดี เข้าเครื่องสูบน้ำก็เข้าท่อไอดีกัน เข้ารถก็เข้าท่อไอดีกัน
อืม อืม
รถก็บ่ต้องไปดัดแปลงเขาอย่างก็บ่ดัดแปลง
อืม
มันสิเป็น มันสิแท่นน้ำมันได้ มันเป็นแก๊สหุงต้มธรรมดาได้
อืม
แต่ว่าต้องเป็นถ่านไบโอชาในถังเผาถ่านถังสอยหรือถ่านไร้ควัน
อ๋อ
เอาไม้ไผ่
ครับ
เนี่ยเผาไม้ไผ่ธรรมดา
อืม
ทำไมธรรมดาไปเผาเตาปูนบ้าเขาใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ขีบ
ครับ
ก็เขาวันโวลต์ได้คือกัน12 โวลต์เด่น
อืม
เขา ปัดได้นี่เฮ็ดจะย่ำส่วนมากคนมาเบิ่งก็สิใส่ตัวนี้
ครับ
เพราะว่าคนย่ำไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนนั่นสั่งก็เอาจากมอเตอร์ไซค์ก็ได้
อ๋อ
เอาแบตเตอรี่จากมอเตอร์ไซค์ขี่ใส่ได้คือกัน ใส่ได้ผลคือกัน มันใส่ได้ประโยชน์เบิดนะ ถ้าไม่มีใช้นี่เอานี่ใช้เลยก็ใช้ตัวนี้เลยท่าน แต่ว่าตัวนั้นมันตั้งหากตัวลิงตั้งหาก มันมีคนละรุ่นกัน ใส่ขีบตัวลบตัวบวก เมื่อยากเราเฮ็ดไม่ง่าย เขาเบิ้ง
เห็นยังไงได้
เขาเฮ็ดเขาสงสัยเขาก็โทรถาม
เออ
เขาเข้านั่นเลย
อืม
ง่ายนิดเดียว
เราตัวนี้เฮ็ดไว้เพื่อ
เฮ็ดไว้เพื่อว่ามันใช้ประโยชน์สำหรับเครื่องยนต์
อืม
ตัวนี้มันต้องกรองให้สะอาด
เอาเราเวลาเราใส่กับเครื่องยนต์เราต้องยกชุดนี้ขึ้นมา
ใช่มันจะสะอาดสะอาดสองชั้นหนึ่งกรองสองถังน้ำมันแก๊สมันสิสะอาดกว่ามันต้อง
แสดงว่าคันที่เฮ็ดใส่กับมอไซค์ก็ต้องทางนี้ก็ต้องตั้งทั้งรถ
ถูกต้อง
ไอ้นี่ก็ต้องยก
เนี่ยจะตั้งทั้งหน้ารถดูดิ
โอ้อันนี้ก็
นี่
อันชุดนี้ก็ต้องยกขึ้นมาต้องยกขึ้นกัน
ยกขึ้นรถทั้ง
โอ้
อย่างบนรถหมด
ครับครับ
วิ่งได้เลยไปเสไปหอดเมืองเลยก็ได้ นี่ก็ไปจากเมืองเลยเนี่ยไปหาไปลอยกลับลอยไปประเทศตัวนี้บ่ต้องเสียเงินเพราะบาท